สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกับครูธงชัยนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ การเผยแพร่พระพุทธศาสนาในทวีปเอเชียนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับพระพุทธศาสนาระดับชั้นม สาม นะครับนะ นะครับ ต่อเลยนะครับ เป้าหมายการเรียนรู้ครับเหมือนเดิมนะครับบอกแนวทางการเผยแพร่ศาสนาในดินแดนต่างๆนะครับวิเคราะห์ความสำคัญบอกประโยชน์ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นะครับคราวที่แล้วใน อี พี ที่แล้วเนี่ย ก็ได้ทราบจากเรื่องของศาสนาพุทธที่เข้าไปในยังประเทศ ภูฏานนะครับนะภูฏานนะครับทิเบตและก็จีนนะครับนะนะครับนะ คราวนี้เราจะมาดูว่าในในโซนเอเชียยังมีประเทศไหนที่ที่รับศาสนาพุทธเข้าไปอีกนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมา ของประเทศ เกาหลีนะครับนะเกาหลีนะครับ เกาหลีก็จะมี เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับนะ นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้แบ่งแยกประเทศออกมานะครับ นะครับก็จะเป็นเกาหลีเดียวนะ เนี่ยด้านด้านซ้ายมือรูปด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ นะครับนะ นะครับ พอจะเพิ่งมาแบ่งช่วงไหนในช่วงที่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองครับนะในช่วงของสงครามเย็นนะครับเกิดสงครามเกาหลีขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดการ แบ่ง แยกประเทศขึ้นมาเป็น เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นี่คือธงเกาหลีเหนือนะครับนี่คือธงเกาหลีใต้ทุกวันนี้ที่เราดูหนังเกาหลีดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเป็นของเกาหลีใต้นะครับ นะครับนะ เกาหลีเหนือนี่จะปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะครับเกาหลีเหนือนะครับเนี่ย เป็นเกาหลีเหนือนะ ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับนะ ก็จะเปิดเสรีโอเพนนะครับนะตอนนั้นสื่อวิดีโอ หนังต่างๆซีรีส์ต่างๆที่เรารับมาก็จะเป็นของเกาหลีใต้เคปงเคป๊อปเพลงนะครับนะพวกนี้นะครับอ่ะออกนอกเรื่องไปแล้วครับคราวนี้มาดูก่อนว่า พระพุทธศาสนาเข้ามาในเกาหลีได้ยังไงนะครับ อ่าในพศเก้าร้อยสิบห้านะครับนะ จีนนะครับจะส่งสมณทูตนะครับนะนะซุนเตาครับเข้าไปเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับนะครับ นะครับถ้าตามแผนที่เราเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเออดินแดนติดกันก็เดินเท้ามาก็ได้นะครับผ่านมาพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าราชวงศ์โซซอนนะครับ เขามีอำนาจปกครองและหันมานับถือลัทธิขงจื้อ อ่าขงจื้อนี่บัฟมาจากจีนแน่นอนนะครับอย่างคลิปที่แล้วนะฮะ ลัทธิเต๋าขงจื้อพวกนี้นะมาจากจีนนะครับ นะ ดังนั้น สังเกตว่าเห็นไหมกษัตริย์ราชวงศ์ไหนนับถือศาสนาไหนก็จะทำให้ศาสนานั้น รุ่งเรืองไปอีกศาสนาหนึ่งก็จะตกจะเสื่อมไปเลยประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการฟื้นฟูศาสนาครับนะ เกิดพระไตรปิฎกฉบับสูงครับนะ แปลภาษาจากภาษาบาลีเป็นภาษาเกาหลีครับนะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเกิดสงครามโลกนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับลืมเขียนไป อ่าเกิด เกิดสงครามโลกครั้งที่สองครับนะถูกอะไรครับถูกญี่ปุ่นยึดครับ ญี่ปุ่นเข้ายึด นะครับนะ ญี่ปุ่นเข้ายึดปุ๊บเนี่ยนะครับแน่นอนครับศาสนามันก็เลยทรุดโทรมไปเลยนะครับนะ แล้วหลังหลังนั้นก็เกิดสงครามอีกครับเกิดสงครามเกาหลีนะครับ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ขึ้นมาอีกนะครับนะก็ทำให้ศาสนานั้น ก็ drop ไปนะครับนะ นะครับ ตอนนี้มาดูของญี่ปุ่นบ้างนะครับนะ การเผยแพร่พระศาสนาในญี่ปุ่นนะครับนะ นะครับนี่ญี่ปุ่นจะเป็นเกาะนะครับเห็นไหมครับเกาะนะครับเป็นเกาะนะครับ ด้านซ้ายมือติดไปก็จะเป็นเกาหลีเห็นไหมครับนะครับ นะครับ ญี่ปุ่นนะครับนะศาสนาพุทธเข้ามาในญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับนะ เข้ามาในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสามนะครับนะญี่ปุ่นได้รับพุทธศาสนาผ่านทางประเทศเกาหลี ช่วงไหนก็ช่วงที่ เกาหลีถูกญี่ปุ่นเข้ายึดครองแหละครับนะก็เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมขึ้นมานะครับนะ ก็ศาสนาพุทธก็ได้เกิดการซึมซับเข้าไปในญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็ ก็รับรับศาสนาพุทธมาจากเกาหลีโดยโดยทางนี้นะครับนะครับ ญี่ปุ่นถามว่าญี่ปุ่นมีศาสนาเดิมอยู่ไหมก็มีอยู่อยู่นะมีศาสนาเดิมก็คือศาสนา ชินโตนะครับมีศาสนาเดิมศาสนาชินโตนะครับนะมีศาสนาเดิมอยู่แล้วนะครับชินโตนะครับนะ แล้วในยุคของเจ้าชายโชตุกุนะครับก็บอกว่าเป็นยุคศีลธรรมไพโรจน์คือในช่วงนี้ศาสนาพุทธเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับนะ เขาถึงเรียกยุคนี้ว่ายุคศีลธรรมไพโรจน์นะครับนะในสมัยของพระเจ้าโชตุกุเนี่ย พระองค์เนี่ยให้ความสำคัญเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาก็เลยทำให้ ศาสนาเจริญรุ่งเรือง ในในช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับ ปลายพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะครับนะญี่ปุ่นได้รับอ่าไม่ได้รับญี่ปุ่นได้ ได้ปรับบทบาทพุทธศาสนาให้สอดคล้องกับสภาวะของประเทศ นะครับนะ นะครับ ส่งผลให้เกิดนิกาย ของพุทธศาสนาญี่ปุ่นขึ้นอีกสามนิกายนะครับนะครับนะ นั่นคือนิกายอะไรมาดูครับมี หนึ่งนิกายโจโดครับหรือนิกายสุขาวดี นะครับ สองคือนิกายเซน สามคือนิกาย นิชิเรน นะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆคือญี่ปุ่นก็รับมาครับนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รับมาแบบดั้งเดิมนะครับนะก็รับมาแล้วมาเอามาปรับครับให้มันเข้ากับ นิกายศาสนาเดิมของตนเองแล้วก็ให้สอดคล้องกับ วิถีชีวิตนะครับของของคนญี่ปุ่นนะครับก็เลยทำให้เกิดนิกายใหม่ขึ้นมานะครับนะ นะแต่แต่ถามว่ามันก็มีรากเหง้ามาจากศาสนาพุทธนั่นแหละนะครับนะมันก็คือศาสนาพุทธนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันแตกนิกายออกมานะครับนะครับ นี่ก็ เป็นที่มาของศาสนาที่เข้าไป เผยแพร่ในในทางเอเชียนะครับนะจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่าเอเชียตะวันออกนะครับนะตรงนี้นะครับสังเกตคนสองสามชาตินี้จะจะมีรูปร่างลักษณะที่หน้าตาที่จะคล้ายๆกันนะครับนะนะครับบางครั้งเราก็เอ๊ะแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวนะครับนะคล้ายๆกันแม้กระทั่ง การใช้ตะเกียบใช่ไหมสามชาตินี้ก็คล้ายๆกันแล้วก็ตัวหนังสือนะครับนะก็เป็นหนังสือแบบประดิษฐ์คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นเป็นอักษรขีดๆเหมือนกันนะครับสามชาตินี้นะครับ นะครับ ก็สำหรับในเรื่องนี้ก็ก็จะมีเท่านี้นะครับมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปใน อี พี ที่ห้านะครับนะในส่วนของการบ้านตอนนี้ยังไม่มีนะครับนะ เดี๋ยวหลังจาก อี พี ที่ห้าที่หกก็จะจะจะเริ่มมีการบ้านเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณที่นักเรียนนั้นรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ